สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลเจลีกอวิปาฟุกุโอกะพ่ายเซเรโซซาก้าศูนย์ประตูต่อสามและซาคันโทสุพ่ายนาโกย่าแกมปัสศูนย์ประตูต่อสองสรุปตารางคะแนนในส่วนของเจลีกนาโกย่าแกมปัสอยู่อันดับที่สี่ สิบห้านัดยี่สิบห้าแต้มเซเรโซซาก้าอยู่อันดับหก สิบห้านัดยี่สิบสามแต้มอวิปาฟุกุโอกะอยู่อันดับสิบ สิบห้านัดสิบเก้าแต้มและซาคันโทสุอยู่อันดับสิบเจ็ด สิบห้านัดสิบสี่แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกเมืองทองยูไนเต็ดชนะชลบุรี เอฟ ซี หกประตูต่อศูนย์ประจวบ เอฟ ซี ชนะเชียงรายยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ตราด เอฟ ซี เสมอลำพูนวอริเออร์สองประตูต่อสองและอุทัยธานี เอฟ ซี พ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อสองสรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่อันดับหนึ่งนะครับยี่สิบเก้านัดหกสิบหกแต้มเมืองทองยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สี่ครับยี่สิบเก้านัดสี่สิบเก้าแต้ม อุทัยธานีครับอยู่อันดับที่เจ็ดครับยี่สิบเก้านัดสามสิบห้าแต้มเชียงรายยูไนเต็ดอยู่อันดับที่เก้าครับยี่สิบเก้านัดสามสิบสี่แต้ม ทางด้านของลำพูนวอริเออร์อยู่อันดับสิบเอ็ดครับยี่สิบเก้านัดสามสิบสองแต้ม โปลิศเทโรอยู่อันดับสิบสี่ครับยี่สิบเก้านัดยี่สิบแปดแต้ม และทางด้านของชลบุรีครับอยู่อันดับที่สิบห้านะครับยี่สิบเก้านัดยี่สิบเจ็ดแต้มในส่วนของตราดครับอยู่อันดับสิบหกครับยี่สิบเก้านัดมียี่สิบหกแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสองนะครับรอบชิงชนะเลิศรอบเพย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นสู่ ไทยลีกนะครับนครศรียูไนเต็ดครับเสมอระยองนะครับในเลกแรกนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านนครศรียูไนเต็ดนั้นได้หนึ่งประตูจากทางด้านของนันทวัฒน์สวนแก้วนาทีที่เก้าสิบหกส่วนทางด้านระยองครับได้จากทางด้านราฟาเอลกาลาโดนาทีหกสิบเจ็ดจบเกมคู่นี้ในเลกแรกนะครับทั้งสองทีมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนอาราเบสชนะเคตาเฟ่หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยทางด้านหนึ่งประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่สิบสองจากการประตูของคาร์ลอสวินเซนต์จบเกมคู่นี้นะครับอาราเบสชนะเคตาเฟ่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับอาราเบสอยู่อันดับสิบครับสามสิบเจ็ดนัดสี่สิบห้าแต้มและเคตาเฟ่อยู่อันดับสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดนัดสี่สิบสามแต้ม มาตอนที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเลเช่พ่ายอตาลันต้าศูนย์ประตูต่อสองและโตริโนพลิกล็อกชนะเอซีมิลานสามประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับเอซีมิลานอยู่อันดับที่สองนะครับสามสิบเจ็ดนัดเจ็ดสิบสี่แต้มส่วนทางด้านของอตาลันต้าอยู่อันดับที่ห้านะครับสามสิบหกนัดมีหกสิบหกแต้ม ทางด้านของ เอ่อเลเช่นะครับอยู่อันดับที่สิบสามนะครับสามสิบเจ็ดนัดสามสิบเจ็ดแต้ม ส่วนทางด้านของโตริโน่นะครับอยู่อันดับที่เก้านะครับสามสิบเจ็ดนัดห้าสิบสามแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนัดสุดท้ายนะครับของฤดูกาลนี้นะครับแวร์เดอร์เบรเมนชนะโบคุมสี่ประตูต่อหนึ่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะดัมสตัดสี่ประตูต่อศูนย์ยูนิโอนเบอร์ลินชนะไฟบวกสองประตูต่อหนึ่ง ไบเออร์เลเวอร์คูเซนชนะเอาบวกสองประตูต่อหนึ่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเสมออาร์เบไลซิกสองประตูต่อสองเวิร์บวกพ่ายไมล์ศูนย์ห้าไปหนึ่งประตูต่อสามฮอฟเฟนไฮม์ชนะไบเยิร์นมิวนิกสี่ประตูต่อสองสตุตการ์ดชนะโบรุสเซียมินเชนกลัดบัคสี่ประตูต่อศูนย์และไฮเดนไฮม์ชนะโคโลนสี่ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับ ทางด้านของแชมป์บุนเดสในฤดูกาลนี้ครับเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับสามสิบสี่นัดมีเก้าสิบแต้มนะครับได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดรอบแบ่งกลุ่มนะครับอันดับที่สองสตุตการ์ดครับสามสิบสี่นัดเจ็ดสิบสามแต้มนะครับทีมนี้ก็ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับอันดับที่สามไบเยิร์นมิวนิกครับสามสิบสี่นัดเจ็ดสิบสองแต้มทีมนี้ก็ได้ไปเช่นกันนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันดับที่สี่อาร์เบไลซิกครับสามสิบสี่นัดหกสิบห้าแต้มทีมนี้ก็ได้ไปเตะรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกอันดับที่ห้าอันดับสุดท้ายนะครับก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับสามสิบสี่นัดหกสิบสามแต้มทีมนี้ได้ไปเตะรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกนะครับอันดับที่หกครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับสามสิบสี่นัดสี่สิบเจ็ดแต้มทีมนี้ได้ไปเตะยูโรปาลีกนะครับรอบแบ่งกลุ่มและอันดับที่เจ็ดนะครับฮอฟเฟนไฮม์นะครับสามสิบสี่นัดสี่สิบหกแต้มนะครับทีมนี้ได้ไปเตะยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับอันดับที่แปดไฮเดนไฮม์สามสิบสี่นัดสี่สิบสองแต้มอันดับที่เก้าเวเดอร์เบเมนสามสิบสี่นัดสี่สิบสองแต้ม อันดับที่สิบไฟบวกสามสิบสี่นัดสี่สิบสองแต้มสิบเอ็ดเอาบวกสามสิบสี่นัดสามสิบเก้าแต้มสิบสองเวิร์บวกสามสิบสี่นัดสามสิบเจ็ดแต้มสิบสามไมล์ครับสามสิบสี่นัดสามสิบห้าแต้มสิบสี่กัตบักสามสิบสี่นัดสามสิบสี่แต้มสิบห้ายูเนียนเบอร์ลินครับสามสิบสี่นัดสามสิบสามแต้มสิบหกครับโบคุมครับสามสิบสี่นัดสามสิบสามแต้มทีมนี้ต้องไปเตะเพย์ออฟหนีตกชั้นนะครับส่วนอันดับที่สิบเจ็ดกับสิบแปดนะครับซึ่งเป็นทีมตกชั้นนะครับก็ได้แก่โคโลนครับสามสิบสี่นัดยี่สิบเจ็ดแต้มและดามสตัดสามสิบสี่นัดสิบเจ็ดแต้มสองทีมนี้ตกชั้นบุนเดสลีกาแล้วนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์รอบเพย์ออฟนัดที่สองนะครับดอทเดสพ่ายเอมเมนนะครับไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยหนึ่งประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่แปดสิบแปดจากการทำประตูของวิเซนเต้นะครับ รวมผลสองนัดนะครับเอมเมนนะครับได้ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับ ไปพบกับคู่ถัดไปนะครับที่จะเตะกันในวันถัดไปพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี คาตันซาโลเสมอเบชา สอง ประตูต่อ สอง โดยคาตันซาโลนั้นได้ สอง ประตูครับจากทางด้านของปีเอโตสนาทีที่ ยี่สิบหก และทางด้านของอันเฟโดนาทีที่ เก้าสิบหก ส่วนทางด้านเบชาได้ สอง ประตูครับจากทางด้านของนิโคลัสกาลัสซี่นาทีที่ แปด และกาเบรียลมอนซินีนาทีที่ ห้าสิบสอง จบเกมคู่นี้นะครับ คาตาซาโลเสมอเบชา สอง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพฮาร์ตออฟมิดโลเธียนเสมอกลาสโกเรนเจอร์ สาม ประตูต่อ สาม ดันดี เอฟ ซี เสมอกิมานอก หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และกลาสโกเซลติกชนะเซนต์เมเลน สาม ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน เอฟ ซี อันดอร่าชนะปูกอส หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เลกาเนสชนะสปอร์ติ้งคีกอน สอง ประตูต่อ หนึ่ง อูเอสกาพ่ายลาซิ่งซันเดย์ ศูนย์ ประตูต่อ สาม เตเรนิเฟ่พ่ายอาโบโลเมียตา ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และเอเดนเช่เสมอเลบันเต้ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษนะครับ รอบชิงชนะเลิศเพื่อเลื่อนชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพนะครับ โบตันนะครับพ่ายทางด้านของออกฟอร์ดยูไนเต็ด ศูนย์ ประตูต่อ สอง โดยทางด้านออกฟอร์ดนั้นได้ สอง ประตูครับจากทางด้านของจอห์นเมอร์ฟี่นาทีที่ สามสิบเอ็ด และ สี่สิบสอง จบเกมคู่นี้นะครับโบตันพ่ายออกฟอร์ดยูไนเต็ด ศูนย์ ประตูต่อ สอง ทำให้ทางด้านออกฟอร์ดนั้นได้เลื่อนชั้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลต่างประเทศที่น่าสนใจซาอุดิลีก อันฮาเฮมนะครับเสมออันริยาตหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อันตาวอนนะครับชนะอันซาบาบหนึ่งประตูต่อศูนย์และอันอาลีชนะอับฮาไปห้าประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกี เคเซริสเปอร์เสมอคอนยาสเปอร์สองประตูต่อสอง เบซิตัสเสมอฮาไทสเปอร์สองประตูต่อสอง อาคารันคูซูเสมอเบนดิสเปอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ลิเชสเปอร์เสมอคาซิมปาซ่าศูนย์ประตูต่อศูนย์ ซัมซุนสเปอร์เสมออารัญญาสเปอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง กาเซียนแตบชนะฟาติคารันกูลุสสามประตูต่อหนึ่ง และอิสตันบูลบัสเซเฮียนะครับพ่ายแท็บซอนสเปอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของโปรตุเกส ฟาเลนเซ่พ่ายโปรติโมนิเซ่นะครับหนึ่งประตูต่อสาม อาลัวกาพ่ายวิตอเรียกิมาไลส์หนึ่งประตูต่อสาม บาวิสตาเสมอวิเซล่าสองประตูต่อสอง เอเตล่าชนะกิวิเซนเต้หนึ่งประตูต่อศูนย์ สปอร์ติ้งลิสบอนชนะซาเวตนะครับสามประตูต่อศูนย์ โมไลเลนเซ่ชนะเอสโตริสสองประตูต่อหนึ่ง และสปอร์ติ้งบาก้าพ่าย เอฟ ซี ปอร์โต้ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ